Recap อี พี ที่
สามสิบห้า
สามสิบห้า นะคะ อี พี นี้คือโอ้สุดหน่วงแบบหน่วงหัวใจมากเลยอะ
ใช่
หน่วงหัวใจมากจริงๆนะคะ กับอาเซียงเนาะกับเฉาเว่ยหนิง คือไม่คิดว่าอาจารย์อะอาจารย์แม่งจะจะแบบจะทำได้ขนาดเนี้ย ลูกศิษย์ตัวเองนะเว้ย แต่ว่าแม่งก็คงแบบ
เขาเป็นคนเลี้ยงมาเนาะที่บอกว่าเติบใหญ่มาแบบตั้งแต่เด็กอะแล้วก็จนมาถึงตอนเนี้ยฝากฝังมา
ฝากฝังเออฝากฝังไว้ว่าจะให้แบบเป็นยังไงต่อเป็นยังไงต่อ
เหมือนกับว่ามาพูดให้แบบชาวเวยหนิงเปลี่ยนใจอะพอไม่พอไม่เปลี่ยนใจก็คือแบบฆ่าเลยอะ
ไอ้เราก็คิดว่าเขามาดีไงแบบเฮ้ยมีของ
ใช่
มีของขวัญมาให้นะมีอะไรมาให้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือไม่คิดว่าแม่งจะทำได้ขนาดเนี้ย
แล้วไม่รู้ว่าเขาฆ่าอาจารย์อาอีกคนนึงหรือเปล่าอะ
น่าจะฆ่าแหละดูดูทรงแล้วอะเออ
เพราะว่าไม่เห็นไม่เห็นแล้วอะเออเพราะว่าคนนั้นอะเหมือนกับถึงจะไม่ชอบเอ่ออะไรนะอาเซียงอะ
ประมุข อ๋ออาเซียง
เออแต่ว่าก็ยังแบบว่าช่วยอะช่วยเหลืออะอืม
แต่เขายอมนะเออเขา เขาอ่อนโยนนะอ่อนโอนอ่อนกับอาเซียงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คนนั้นเขาก็ยังแบบว่าพออยู่ไง แต่แบบคนเนี้ยไม่รู้มาจากไหนอะ
คนเนี้ยประมุขประมุขแบบดูหัวรุนแรงไปเลยอะด้วยความที่เข้าใจอยู่คำว่า
เขาเป็นคนไม่มีเหตุผลเลยว่ะ
เจ้าสำนักอะแกเขาย่อมที่จะค่อนข้างที่จะคาดหวังกับลูกศิษย์ของเขาแล้วก็ตั้งตั้งมาตรฐานไว้ค่อนข้างที่จะเยอะอะตั้งความหวังกับศิษย์หรือว่าคาดหวังกับศิษย์คนนี้ไว้เยอะไงอ่ะไหนๆแล้วไปเป็นสามีของนางมารขึ้นชื่อว่านางมารอะแกคนทั่วยุทธภพเขาก็ไม่ต้องการไม่ต้องการที่จะยุ่งด้วยไม่ต้องการที่จะอะไรอยู่แล้วไงแต่ว่าเอาลูกศิษย์ตัวเองอะไปมีความรักกับนางมารอะไรเงี้ยแกมันบางทีอะแม่งแต่ว่ามันไม่ยุติธรรมเลยอะไม่คิดว่าคนที่แบบมีคุณธรรมขนาดนั้นอะจะมาทำอย่างนี้ได้ขนาดเนี้ยทำกับชีวิตทำกับลูกศิษย์ตัวเองได้ขนาดเนี้ยเห็นไหมว่าคนในยุทธภพอะแม่งก็เทาๆเหมือนกันแหละในด้านของจิตใจหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็มีด้านเทาๆด้านมืดมนอะความคิดของเขาอะไอ้ไอ้หม้อน่ะ
อืม อืม
เออ
คือแบบไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ อี พี นี้คือแบบปวดใจอะ
มันหน่วงแล้วมันแล้วมันเร็วแล้วมันหน่วงมากจริงๆ
มันเกิดขึ้นเร็วมากอะแล้ว
ใช่
เราก็ไม่ได้คิดนะแค่รู้สึกแปลกว่าแบบทำไมเป็นคนแบบมาหาเขาเองอะแล้วทำไมถึงแบบมาว่าอะไรน้องขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอแล้วก็แบบโอ้โหไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาอย่าดีกว่าแต่แต่เหมือน
แต่คิดแผนชั่วมาแล้วอะ
มันวางแผนไง เออมันวางแผนมาแล้วอะเห็นไหมแบบให้คนไป
แล้วพาคนอื่นมาอีกอะ
ให้คนไปตีกลองใช่ปะแล้วก็เปิดประตูแล้วก็ให้บุกเข้ามาอีกรอบนึงอะไรเงี้ย
อืม ไปทำร้ายคนอื่นนะขนาดแบบเออเรายุติกันด้วยแบบไม่ต้องนองเลือดอะก็คืออยู่ในนั้นแบบตลอดไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยจะต้องไม่ต้องแบบจะได้ไม่ต้องมีการแบบสูญเสียใช่ปะแบบพอเจอ ทั้งสงสารทั้งคู่ด้วยอะแล้วก็แบบไหนจะแบบเหล่าเหวินอะก็น่าสงสารแล้วไหนจะแบบอาชี่อะก็น่าสงสาร
แล้วคือ ด้วยความที่ถ้าเดี๋ยวถ้าพูดถึงอาเซียนกับอาเวิร์นเนาะ
อืม
ด้วยความที่เขาอยู่ด้วยกันมานานอ่ะเขาเลี้ยงด้วยกันมาความ
เลี้ยงกันแต่เด็ก
กตัญญูหรือว่าความอะไรต่างๆเขา อยู่ตรงนี้เขาได้รับการสั่งสอนมาอย่างนี้เขาอยู่ด้วยกันมาจนแบบมันผูกพันเป็นพี่เป็นน้องไปแล้วอ่ะเห็นไหมตอนสุดท้ายคือแบบเกอเกอเรียกเรียกเกออย่างเดียวเลยอ่ะคือแบบเห็นแล้วก็ปวดใจนะเว้ยแบบ
ใช่ เรียกเกลือ อืม เออ
เนี่ยงานแต่งแล้วก็มากลายเป็นงานศพอ่ะเออ
ใช่ แบบทั้งคู่บ่าวสาวเลยนะ
สงสารอยู่ บ่าวสาวแบบเอออีฉากโดนหักคออ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออ
ฉากที่เฉาเว่ยหนิงโดนหักคออ่ะกึกไปอ่ะแบบโอ้ย
สงสารเฉาเว่ยนี่คือเขาเป็นคนดีมากเลยนะ
เป็นคนดีมาก
โอ้ย
กตัญญูรู้คุณนะ
เขาแบบถึงจะแบบเลือกมากับเขาเรียกว่าไงดีอะเลือกมากับอาเซียงอะแต่ว่าก็ไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้ปะวะ
เขาเลือกแล้วอ่ะมึงใช่ไหม
เออ ใช่มันเป็นทางเลือกชีวิตเขาเว้ย
อันนี้ปวดใจมากเลยแบบมันมันหน่วงอ่ะ แล้วราชาแมงป่องใช่ไหมแม่งก็เอาไอ้อีพวกมนุษย์พิษมาเนาะทำลายเพิ่มไปอีกแบบ
อืม มันมันเหมือนกับว่า
แม่งแผนซ้อนแผนไปอีกอ่ะ
ไอ้พวกนั้นอะให้มันตีกันแบบ
ตีกันให้หมดก่อนเออ
ใกล้จมก่อนเดี๋ยว ไปซ้ำไง
ซ้ำเติม
พอซ้ำก็คือแบบฝั่งเขาได้เปรียบอยู่แล้วไงเออ นี่แบบ ปวดหัว
แม่งต้องการจะเป็นใหญ่จริงๆนั่นแหละ
น่าสงสารทุกคนเลยอะตอนนี้แบบ
แล้วคือ
เราเวิร์นก็แบบเจ็บหนักแล้วก็ไหนจะเสียอาเซียงไปอีกใช่ไหมแล้วก็อาชีเนี่ยก็หนัก
คือ ตอนเนี้ยยังไม่ได้ฟื้นขึ้นมาแล้วมารู้ความจริงไงว่า อาโจเนี่ย จิซูของเราเนี่ย เขามีอาการยังไงแล้วเขาเอาตะปูออกแล้วว่ะอะไรเงี้ยแต่ทั้งที่เหมือนต้าอูบอกไว้แล้วเนาะว่าค่อยๆไอเอาค่อยๆเอาออกอะไรเงี้ยแต่แบบ
อืม ค่อยๆออก เออ
ด้วยความที่ตอนนั้นมันเข้าใจผิดกันแหละว่า
อืม
เฮ้ยไออะไรอะอาเวิร์นเนี่ยตายแล้วนะอะไรเงี้ยอะ
อืม
ก็เลยอ่ะเป็นการที่แบบว่าเข้าใจผิดก็เลยโอเคจะกลับมาแก้แค้นเออ
ก็ขอตายตามอะไรอย่างเงี้ยไงเออ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะเออขอแก้แค้นให้ทีเดียวให้วรยุทธ์มันกลับมาก็คือโดยการที่เอาตะปูออกเองใช่ไหม
อืม
เอาออกเองทั้งหมดด้วยไม่ได้เอาออกทีละตัวเหมือนที่ต้าอูเนี่ยแนะนำใช่ไหม
ใช่
โอ้โหแบบ
คือเขาใจเด็ดไปแล้วไงคือเด็ดเด็ดเดี่ยวไปแล้วว่าเออเดี๋ยวยัง
เขา เขาใช่ เดี๋ยวจะแก้แค้น
เดี๋ยวจะแก้แค้นให้
เพื่อให้วรยุทธ์กลับมาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยวรยุทธ์ที่มี
ยังไงแบบ ฉันก็จะตายอยู่แล้วอะ ถ้าเราเหวินไม่อยู่ฉันก็แบบ
เหมือนตายทั้งเป็นแล้วอะเออกูจะอยู่ทำไมอะในเมื่อแบบ
ไม่อยู่เหมือนกัน เออ
สหายฉันหรือว่าคนรักของฉันอะตายไปแล้วใช่ไหมเอออะไรประมาณเนี้ย
อืม แต่ตอนนี้มันคือแบบกลับตาลปัตรอะ ไปทุกอย่าง
ด้วยความที่แบบว่าด้วยความที่มันไม่บอกกันอะแกด้วยความที่แบบแค่ไม่บอกกันอะ แล้วต่างคนต่างแบบคิดคิดไปแล้วว่าเอ้ยกูต้องแก้แค้นแล้วไม่รู้ด้วยไง
แบบต่างคนต่างคิดคนละแบบไง
แล้วไม่รู้แผนไม่อะไรอย่างเงี้ยแบบ โอ้ย
ต่างคนต่างแบบเหมือนเหมือนกับว่าเราเราเหมือนก็น่าจะเป็นห่วงอาชีพว่าไม่อยากให้มายุ่งเรื่องนี้อ่ะ
อืมไม่อยากให้มายุ่งเรื่องนี้
ด้วยที่แบบว่าไม่อยากบอกให้แบบคิดมากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยกลัวตามไปหรืออะไรเงี้ย
เพราะว่าวรยุทธ์เพราะว่าวรยุทธ์เขาก็ ไม่ค่อยดีเนาะร่างกายเขาก็ไม่ค่อยดีให้พักให้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมร่างกายไม่ค่อยดีก็อาจจะเป็นห่วงแบบนั้นเขาอาจจะคิดแบบนั้นไงแต่ว่าในด้านอาชีพอะพอไม่รู้เขาก็แบบอีกแบบนึง
ต้องหาวิธีให้ช่วยให้ได้ต้องหาวิธีแก้แค้นให้ให้ได้อะให้อาเวินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม มันเป็นความเข้าใจผิดแล้วโกลาหลอ่ะ อืม
มันก็ไม่คาดคิดหรอกเนาะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นแบบ คือ ต้าอูก็แบบเหมือนจะหมดหนทางแล้วอะ
อืม
จริงๆมัน
คือตาอูล้มแล้วนะเมื่อกี้อะ
ไม่ไหวแล้วอะเออ
แบบ ตกใจอะ
แบบตอนจับชีพจรใช่ไหมแล้วก็เหมือนรั้นอะไม่ให้จับอะเหมือนไม่ให้จับลมปราณดูอะ
เออ อืม อืม
แบบรั้นสะบัดออกเลยอะแล้วมาสั่งเสียเนาะสั่งเสีย เฉิงหลิงใช่ไหมว่าให้ดูแลแบบโอ้โห
ใช่ เพราะก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะ
คือมัน ใช่มันเหลือแค่ไม่กี่วันแล้วก็คือเหมือนกับว่าจะไปจะไปแบบจัดการองจินอะดูดูทรงแล้วอะใช่ไหม
ใช่
ทางทางฝั่งทางเทียนซวงอะเพราะว่า พวกหลิวลี่เจียหรือว่ากุญแจอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในมือของพวกนั้นแล้วใช่ไหมรวมถึงราชาแมงป่องด้วยที่จะร่วมมือกันอะไรเงี้ยแต่คิดว่าพวกมันก็น่าจะแบบว่าพวกนั้นอะน่าจะแบบตกลงแล้วอะว่าเอ้ยจะร่วมมือกันจะเปิดคลังยุทธให้ได้อะไรเงี้ย
ใช่ อืม แต่เหมือน
อาซี่น่าจะไปขัดขวางแหละดูทรงแล้ว
แต่เหมือนแบบ สองฝั่งอะร่วมมือกันแต่เหมือนราชาแมงป่องอะจะวางแผนว่าจะหักหลังอีกทีอืม
สองอีก ใช่ดูทรงแล้ว
ใช่เพราะเขาบอกว่าจะเป็นใหญ่ให้พ่อเขาดูไม่ใช่เหรอ
อืม
เออ
คิดว่าน่าจะมีแผนคิดว่าคงไม่ปล่อยให้เป็นของจิ้นหรือว่าเป็นของเทียนซวงไปได้ง่ายได้ง่ายดายขนาดนั้นหรอก
เพราะอันนั้นคือโอกาสเขาเลยนะถ้าเปิดคลังอะ
ใช่
เออ
อุ้ยปีนี้ อุ้ย อี พี นี้ปวดใจกับอาซี่มากเลย
ปวดใจไม่รู้จะไง
เฮ้ยคือเขาแบบ พูดอะไรไม่ออกแล้วไม่เหมือนอารมณ์แบบไม่อยากจะพูดแล้วอ่ะเขาเขาพูดมาหมดแล้วเขาเหลือแต่ทำอย่างเดียวอ่ะทำในสิ่งที่เขาคิดไว้
คิดไว้
ว่าจะต้องไปห้ามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมีฉากหนึ่งเว้ยที่ราชาแมงป่องใช่ไหมที่ยืนประจันหน้ากับอาโจอ่ะแล้วอาโจเอามีดเจาะคอใช่ปะ
อืมกระบี่เหรอ
ใช่เออเอากระบี่เอาเอากระบี่เจาะคอใช่ปะ มันให้ความรู้สึกมันมีช่วงแวบหนึ่งที่ ราชาแมงป่องเหมือนฉุกคิดอะแกด้วยความที่แบบว่าความเป็นมิตรภาพของ
ทั้งคู่ใช่ไหม
สองคนเนี้ยเออความรักของสองคนเนี้ยมัน มันทำให้ราชาแมงป่องได้ คิดหวนว่าเฮ้ยยังมีคนแบบนี้อยู่อีกเหรอที่ช่วยโดยที่ไม่หวังอะไรโดยที่ไม่หวังอำนาจหรือไม่อะไรแค่ต้องการชีวิตของเพื่อน
เออ
แค่ต้องการแบบว่าช่วยเหลือเพื่อนตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
แกดูดิแบบ ราชาแมงป่องน่าจะฉุกคิดแล้วแบบเฮ้ย มันมีช่วงแวบหนึ่งอะไม่รู้ว่าเราคิดไปเองหรือเปล่านะ
แต่ดูหน้าก็คล้ายๆอยู่แบบ
ช่วงแวบหนึ่ง แบบเขาอื้อๆอะเฮ้ยทำไม
เหมือนเขาคิดแบบนั้นอะ
ทำไมไม่มาแสวงหาอำนาจกับเราอะไรเงี้ยทำไมไม่แสวงหาอำนาจกับฉันอะไรเงี้ยทั้งที่เอ้ยคุณมีโอกาสแล้วนะแต่ว่าก็อาโจก็ไม่ได้เลือกที่จะไปมีอำนาจหรือว่าอะไรสักอย่างต้องการอยากจะเป็นใหญ่อยากจะร่ำรวยก็ไม่ใช่
อึ้งนิดนึง เขาไม่ต้องการชีวิตแบบนั้น
เขาไม่ต้องการแล้วเออ เนี่ยคือเรื่องเนี้ยแบบ โดยเฉพาะ อี พี เนี้ย มันก็สอนอะไรหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
อืม
แล้วก็หน่วงมาก สี่สิบ นาทีเป็นอะไรที่แบบหน่วง
ตั้งแต่
หน่วงหัวใจจริงๆ
เริ่ม ตั้งแต่เริ่มยันจบคือแบบ อี พี นี้แทบพูดไม่ออกเลย
คืออันนี้จะจบแล้วนะใช่ไหม
ใช่อันนี้สามห้า
สามเจ็ด เออสามหก สามเจ็ดแล้ว
แต่สามสามเจ็ดนี่เท่าที่เห็นเป็น อี พี สั้นๆไหมอะไม่แน่ใจอะเห็นแค่บอกว่าเป็น special นะเออแต่ไม่รู้ว่าทุกคนรวมนับเป็นสามสิบเจ็ดหรือเปล่าอะเท่าที่เราเห็นใน
อ๋อ special เหรอ
list อะ
เออ
ถ้าถ้ามีเพิ่มเติมก็ส่งมาได้นะคะ
สามเจ็ดใช่ไหม
ใช่กลัวกลัวดูผิด
เพราะว่า list เราเห็นแค่สามหกเนาะ
ว่าใช่หรือเปล่า ใช่แค่สามหกแล้วก็มี special อีกอันหนึ่งไม่กี่นาทีอืมประมาณนั้นนี่ก็
รอดู อี พี ต่อไปว่าจะเป็นไง อี พี สุดท้ายแล้วแหละ สามหกสามเจ็ด
อืม เฮ้ย
เฮ้ย มันเหมือนความสุขมัน ความสุขมันมาเรื่อยๆนะ ซีรีส์เรื่องเนี้ย ความสุขมัน มันจะมาในทุกๆช่วงอะ
อืม
ความสัมพันธ์ของตัวละครหรือว่าความสนุกสนานความตื่นเต้นเร้าใจของแต่ละช่วงมันจะมาในแต่ละช่วง ก็ได้ผจญภัยไปในแต่ละช่วงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอตอนจบอะ มัน
มัน
มันดู มันดูหนักหน่วงอะ
มันเครียดไง
เออ พอจะจบอย่างเงี้ย มันอะไรหลายอย่างอะ มันแบบมันถาโถมเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย คลังยุทธแม่งก็ยังเปิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ตรงนั้นมันมันยังไม่โดนเฉลยออกมาไงที่แย่งแย่งอำนาจตรงนี้กันอยู่อะแล้วแบบตอนนี้ก็คือสูญเสียกันหลายๆฝ่ายเลยอะคนสำคัญอะเนาะใช่ไหมเออแย่ตอนนี้แบบเออหน่วงไม่รู้จะพูดอะไรแหละ
เนาะ
อืม
เดี๋ยวเราก็ไปติดตาม อี พี ต่อไปนะคะ อี พี นี้พวกเราไปแล้วเนาะนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งให้กับช่องดูใหม่ด้วยนะคะ อี พี นี้พวกเราไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ